สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม ความคิดเห็นนะครับ Facebook นะครับ สามารถได้ทั้งโพสต์รูปภาพแล้วก็ คลิปวิดีโอเลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับขีด จี เอช นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ พอมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกที่จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ แต่หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทาง Gmail โดยตรงได้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ทาง ด้านซ้ายมือนี้นะครับจะมีบริการทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีหลากหลายมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ มีบางบริการนะครับ ก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือนะครับ ที่ผมได้เคยเติมไว้นะครับ แล้วก็ได้มาจากการแนะนำเพื่อนนะครับ ผมก็จะได้เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการแนะนำเพื่อนนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อคอมเมนต์กันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมานะครับ เลือกเป็นเพิ่มคอมเมนต์นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเลือกเลยนะครับ ว่าต้องการเป็นคนไทยต่างชาติ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น คนไทยแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้นำลิงก์มาใส่โดยไปที่ Facebook นะครับ ทำการคลิกตรงวันหรือเวลานะครับ จากนั้นทำการเปิดสาธารณะโพสต์นะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ข้อความได้เลยนะครับ หนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งข้อความนะครับ ที่ผมจะสาธิตให้ดูดูสัก สิบ ข้อความแล้วกันนะครับ เมื่อเราทำการใส่ไปแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการคำนวณมานะครับ ว่าเราใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แต่ทางเว็บไซต์จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามานะครับ ก็หากเพื่อนๆนะครับที่เกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์มีแอดมินดูแลเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ และหากเพื่อนๆที่ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ แล้วต้องการดูบริการย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ แล้วก็จะมีสถานะแจ้งด้วยนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ในสถานะไหนนะครับ ส่วนผมก็อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละรายการของทางเว็บไซต์ฟังนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็จะมีของ ชิวเพย์ นะครับ ที่สามารถเติมได้หลายรูปแบบนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money โอนผ่านธนาคารก็มีนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นคริปโตนะครับ ก็ที่ใช้คริปโตก็สามารถได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมี True Money Wallet นะครับ ใครสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ในหมวดของบริการนะครับจะมีบริการทุกบริการรวมอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกดูได้นะครับ ก็จะมีแต่ละหัวข้อบอกนะครับ อย่างเช่นถูกใจคนไทยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามนะครับ ก็จะมีเลือกทุกรูปแบบเลยนะครับ ของทุกแพลตฟอร์มนะครับ รวมอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูและสามารถกดดูคำอธิบายได้เช่นกันนะครับ และสามารถกดซื้อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ บริการนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะหารายได้เสริมนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายที่คนที่สมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ ได้ทำการใช้จ่ายผ่านทางเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นผมก็ได้ไปแล้วทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับ ก็จะมีรอจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เพื่อนๆสามารถส่งคำร้องขอเบิกได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ยอดเงินก็จะมาอยู่ที่ทางในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ ได้ยอดเยอะด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตั๋วช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นหากเพื่อนๆเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถ แจ้งแอดมินผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันนะครับ พิมพ์รหัสรหัสคำสั่งซื้อของเพื่อนๆไปนะครับ แล้วก็พิมพ์เลือกหัวข้อนะครับ ว่าเกิดปัญหาอะไร แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือสามารถแนบรูปได้เช่นกันนะครับ แล้วกดส่งตั๋วนะครับ ตั๋วของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ หากแอดมินตอบก็จะมีแจ้งขึ้นมานะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับ หากเพื่อนๆที่เกิดปัญหานะครับ และทางแอดมินได้ทำการคืนยอดก็สามารถมาดูได้ในการคืนเงินนะครับ ก็จะมีแจ้งนะครับว่ามียอดคืนเงินเรามาเท่าไหร่นะครับ บริการที่เกิดปัญหานะครับ อย่างเช่นผมเคยมีปัญหากับ บริการนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ก็คืนยอดเงินมาให้นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เป็นการยกเลิกนะครับ ส่วนบางส่วนก็จะเป็นการที่เราได้ยอดแล้วไม่ครบนะครับ ทางเว็บไซต์ก็คืนให้เราเช่นกันนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากทางเว็บไซต์นะครับ สู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่แค่ Android อย่างเดียวนะครับ ส่วน iOS ก็ยังไม่มีนะครับ ยังอยู่ในช่วงการพัฒนานะครับ ต่อมาก็จะเป็นมาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อแอดมินนะครับ ผ่านทางช่องทาง ไลน์นะครับ ก็สามารถแอดกันไปได้เลยนะครับ แอด KMM-TH นะครับ ทางเว็บไซต์มีแอดมินคอยตรวจสอบและดูแลเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดู บริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีนะครับ ยอดคอมเมนต์ของเราขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะครับ ที่มาคอมเมนต์ให้เรานะครับ หากใครนะครับที่สนใจอยากได้คอมเมนต์เนียนๆแล้วก็เป็นคนไทยล้วนแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ